สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ในรถ Honda Accord G เก้า นะครับ ลูกค้าเข้ามาติดตั้งจอ Android นะครับผมเปลี่ยนจอเดิมก็มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็สเปคจอนะครับคร่าวๆก็ สอง CPU นะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ นะครับผม หก แรม หก รอม หกสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูส่วนของระบบเดิมของรถก่อนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตรงพวงมาลัยก่อนนะครับ นี่นะเพิ่มลดเสียงได้ปกตินะครับ หรือว่าจะเป็นเพลงนะฮะ นะฮะ เพลงถัดไปอย่างเงี้ยนะ ก็ control ได้ปกตินะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นส่วนของ กล้องมองหลังนะครับ คันนี้ก็กล้องมองหลังเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ก็ยังทำงานปกตินะครับ อ่า นี่นะฮะ ปรับระดับได้นะครับ นี่ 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 โอเค คืน เข้า โอเคนะครับ ส่วนของระบบแอร์ก็ยังทำงานปกตินะครับผมนี่ ยังใช้งานได้ปกตินะครับ จะปิด เปิดนะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ LaneWatch นะครับ คันนี้ก็มี LaneWatch เดิมจากโรงงานนะครับผม กด ก็ขึ้นจอบนนะฮะ นี่หรือว่าตีไฟ หรือว่าเราจะให้มันมาแสดงที่จอ Android ก็สามารถทำได้นะครับผม ไปที่ข้อมูลยานพาหนะนะครับ แล้วก็ไปที่ตั้ง แล้วเราก็เลือกตรงนี้เลย โอเค มาอย่างนี้เลยนะครับผมนี่หรือว่าเราจะกดดูก็ได้ ตัวนี้จะทำงานระบบแคนนะครับผม ทางร้านพัฒนานะครับ ให้สามารถ เปิดแสดงบนจอได้นะครับผม นี่ นี่นะฮะ ตีไฟนะฮะ โอเคนะครับ ในส่วนของข้อมูลยานพาหนะก็สามารถดูรายละเอียดได้นะครับผมนี่ ก็เชื่อมต่อกับรถเลยนะครับ หรือว่าจะดูจากจอบนก็ได้ครับ ยังทำงานอยู่ปกตินะครับ โอเคนะครับผม ต่อไปจะเป็นส่วนของจอ Android นะครับผม ฟังก์ชัน การใช้งานนะครับ ก็หลักๆนะครับที่ใช้งานกันก็จะมีระบบการนำทางนะครับ YouTube นะครับผม เดี๋ยวเราเริ่มระบบการนำทางก่อนเลย Google Map นะฮะ แฟชั่นไอแลนด์ นี่นะครับ ต่อไปจะเป็นส่วนของ YouTube นะครับ นี่เป็นหน้า YouTube นะฮะนี่ เราสามารถเปิดได้เลย เสียงดีขึ้นนะครับนี่
The club isn't the best
หรือว่าเราจะแบ่งสองหน้าจอก็ได้นะ
where I go. Me and my friends
อย่างนี้นะฮะ
drinking fast and then we talk slow.
โอเคนะฮะ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็สรุปเลยนะครับ Honda Accord G เก้า นะครับก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องระบบเดิมจะหายนะครับผมทางร้านรองรับระบบเดิม ไม่หายแน่นอนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น LaneWatch นะครับกล้องมองหลังหรือว่า ข้อมูลยานพาหนะครับก็ยังอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้นะครับร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับผมสวัสดีครับ